สนุกนะคะ แบบเล่นเพื่อสร้างสีสันให้กับชีวิตของเราความคูลๆเก๋ๆนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องจี้แปดเซียนชิดซ้ายนะคะ หรือน้อง Gen Z88 หรือน้องอะไร หรือ Gen Z88 นั่นเองนะคะ น้องจี้แปดเซียนชิดซ้าย ถ้าชิดขวาก็คือจะไม่ใช่น้องจี้นะคะ จะเป็นน้องแจ้แฮ่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงของทุกคนนะคะ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นจ้า ควรดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เข้าใจเนาะ บาย
สวัสดีค่ะทุกคนนะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Gen Z88 นะคะ หรือน้องจี้แปดเซียนชิดซ้ายนั่นเองนะคะ น้องจี้คนดีคนเดิมของทุกคนนะคะ ฝากขั้นต่ำไม่มีนะคะ ไม่มีค่ะ ไม่มีติดเทิร์นผ่านระบบอัตโนมัตินะคะ กับ Gen Z88 นะคะ แล้วก็สมัครฟรี True Money ก็ใช้ได้นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ อยู่กันกับน้องจี้เหมือนเดิม คนดีคนเดิมนะคะ วันนี้เรามากับเกม Buffalo Win นะคะ ที่ไม่ได้เล่นนานแล้ว แต่จริงๆมันคือเกมใหม่นะคะทุกคน มันคือเกมใหม่ แต่เราไม่ได้เล่นนานแล้ว เราจะมากดสักหน่อย วันนี้เรามีทุน 375 บาทนะคะ แล้วก็เบ็ด 40 นะคะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงกันไปนะคะ วันนี้เรามีทุนน้อยค่ะ มีตังค์น้อย ตังค์น้อย เราตังค์เราน้อยมากนะคะ อีกสักรอบแล้วกัน อีสัตว์ ไม่ได้หีแตดอะไรเลยนะคะ มาลองดูกันค่ะ เอ้า น้องมาแล้วค่ะทุกคน free spin เข้าแล้วนะคะ ทีเดียวนะคะ จุกๆไปเลยนะคะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ควายก็ให้อะไรกับเราเยอะเหมือนกันนะคะ ถึงน้องจะควายแต่เราควายกว่านะคะ อะไรอะ <laughs> ไม่ใช่ บ้าบอ ใครจะไปทำอย่างนั้นกับน้องล่ะ น้องน่ารักจะตาย น้องควายนี่เคยทำเราได้แบบ เป็นเกมใหม่ที่รู้สึกว่าเล่นครั้งแรกแล้วแม่งได้แบบโคตรจะเยอะอะทุกคน ได้เยอะมากอะ เขานึกออกปะ แบบได้เยอะจนตกใจอะ เป็นเกมควายที่แบบว่า ครั้งแรกที่เล่นแล้วรู้สึกว่ามันดีนะ มันดีห่ำอยู่ เฮ้ย ดีหับหรือเปล่า บ้า ดีหอย เฮ้ย ดีหอยดอยอะไรก็มา ดีแหง เป็นสีแดง หรือจะเป็นดีหาม ต้องเอาไม้มาค้ำเลย ไปเลยจ้า บิ๊กวินนะจ๊ะ แต่ว่าเบ็ดแค่ 40 นะทุกคน ไม่เป็นไร เพราะว่าเราทุนเราน้อยวันนี้ทุนเราแค่ 300 กว่าบาท ไม่เป็นไร ก็เก๋ๆ ดูซิว่าวันนี้เราจะได้เท่าไหร่กับทุน 375 บาทนะคะ ดูกันซิ ดูกันกับน้องควายจะให้อะไรกับเรานะคะ ทุกคนคือนี่ความรู้สึกนี่ส่วนตัวนะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ความรู้สึกว่าเกมควายอ่ะ ให้เยอะ ไม่รู้ดิ หรือว่าเราเล่นเกมนี้แล้วมันขึ้นมือมั้ง ขึ้นมือ หรือเปล่าก็ไม่รู้ อ้าว มาแล้วค่ะ 2,900 นะคะ แต่รู้สึกว่านี่เล่นเกมควายทุกครั้งเลยนี่ก็คือแบบ ได้ดีอะไม่รู้ดิรู้สึกว่าชอบเล่นเกมควายแต่ไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่าอยากลองเล่นเกมใหม่ๆดูเพราะเราเป็นคนใหม่ๆเป็นคนเก๋ๆเราอยากแบบชอบความท้าทายอะไรอย่างงี้อยากเล่นเกมอะไรใหม่ๆเพื่อแบบกระชากใจเข้าใจเปล่าทุกคนเพื่อความปังของเรานะคะก็คือน้องควายนั่นเองนะคะเป็นเกมอะไรนะ Buffalo Win นะคะก็คือเหมือนคลิปแรกถ้าทุกคนได้ติดตามก็คือกูเรียกว่ากระทิงนะคะไม่ได้เรียกว่าควายกูงงมากทำไมกูถึงเรียกว่ากระทิงคือเห็นเปล่าว่ามันมีเขาว้ายมันได้เพิ่มไปเรื่อยๆอ้ายบ้าบอไปแล้วโคตรจะดีโคตรจะเจ๋งไอ้สัตว์แม่งขึ้นมาเรื่อยๆแล้วทุกท่านทุกท่านค่ะทุกท่านทุกท่านบ้าบอคือถ้าทุกคนได้ติดตามตั้งแต่คลิปแรกนะคะคือเราเรียกเกมควายนี้ว่ากระทิงนะคะก็คือพุ่งชนฉันเลยสิคะก็พุ่งชนฉันเลยก็มาแทงฉันเลยสิคะเอาเขาสองเขาของแกมาแทงฉันเลยมาแทงกันสิมาแทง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  <laughs> ล้อเล่นนะคะทุกคนบ้าอุ๊ย Super Mega Win เย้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 โอ้โฮเล่นแป๊บเดียวเองอะแล้วได้แล้วอะก็อย่างแนะนำนะคะก็คือแนะนำกันทุกๆคลิปแล้วกันเนาะว่าเล่นเกมพวกนี้มันก็มีได้มีเสียนะคะทุกคนก็ถ้าเขาเรียกอะไรถ้าแบบเขาเรียกอะไรถ้ามันแบบมันได้แล้วอะไม่ต้องเล่นต่อนะคะเพราะว่ามันจะเสียก็เก็บตังค์ไว้ทำทุนนะคะเพื่อความปังเนาะอ้ายทุกคนทุน375บาทได้10,871อีสัตว์เอาดีๆอีเหี้ยมึงไม่ธรรมดาหรือเปล่าทุกคนอันนี้แบบคือไม่ใช่ว่าการที่เราจะมาเล่นตอนนี้แล้วมันแบบมันจะได้เลยนะมันก็มีเราก็มีวันหนึ่งที่เราไม่ได้เหมือนกันทุกคนเข้าใจใช่เปล่ามันก็จะมีวันที่เราไม่ได้เพราะว่าทุกคนก็ต้องให้เข้าใจด้วยว่าวันหนึ่งมันก็อาจจะมีได้มีเสียกันบ้างเราก็เล่นเพื่อความสนุกนะคะแบบเล่นเพื่อสร้างสีสันให้กับชีวิตของเราความคูลๆเก๋ๆนะคะวันนี้ก็อยู่กับน้องจี้แปดเซียนชิดซ้ายนะคะหรือน้อง Gen Z88 หรือน้องอะไรหรือ Gen Z88 นั่นเองนะคะน้องจี้แปดเซียนชิดซ้ายถ้าชิดขวาก็คือจะไม่ใช่น้องจี้นะคะจะเป็นน้องแจ้แฮ่ไม่ใช่คนละแจ้กันโอเคตอนนี้เราก็ได้ไป 15,000 จากทุน375บาทนะคะมันก็ไม่ธรรมดาหรือเปล่าทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับเกมอะไรวะกำลังจะพูดว่า Monkey King ก็ไม่ใช่แต่เป็นเกม Buffalo Win นะคะ Buffalo Win นะคะกับ Gen Z88 น้องจี้แปดเซียนชิดซ้ายนะคะที่ทำให้เราจากทุน375บาทมาสู่ 15,000 บาทซึ่งวันนี้กู happy แล้ว กูไม่เล่นต่อแล้วกูพออีดอกเดี๋ยวเสียนะคะทุกคนฝากไปด้วยนะคะกับน้องจี้แปดเซียนชิดซ้ายนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะถ้าอยากมาคุยกันนะคะก็มันจะมีลิงก์อยู่นะคะอยู่ใต้ description หรือว่าคอมเมนต์นะคะก็ตามมาคุยกันได้นะคะหรือว่าอยากจะแบบรู้จักกันมากกว่านี้ก็อย่าลืมมาเจอกันนะคะก็คือ happy love you very much so much very much นะคะทุกคนรักทุกคนนะคะขอบคุณที่เป็นติดตามเรากันมานะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตนะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ